สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมมีไฟฉายมารีวิวให้ดูเลยครับ สองตัว เป็นไฟฉายของ ThruNite นะครับ โมเดล ที เอ็น สิบสอง หนึ่งตัวนะครับ กับโมเดล T สามสิบ S อีกหนึ่งตัวนะครับ รีวิวให้ดูกันสำหรับท่านที่ชื่นชอบไฟฉายนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณบริษัท ThruNite นะครับ จากประเทศจีนที่เอื้อเฟื้อไฟฉายมาให้ผมได้รีวิวนะครับ คุณคริสตัลจากบริษัทไฟฉาย ThruNite นะครับ ส่งเป็นพัสดุ อี เอ็ม เอส จากประเทศจีนมาให้ผมได้รีวิวนะครับ ขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ ส่งมาให้สองตัวเลย เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เหมาะกับช่วงนี้เลยนะครับ ปัญหาอาชญากรรมบ้านเราเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ กลางค่ำกลางคืน กลางวันก็เกิดครับเดี๋ยวนี้ น่าเห็นใจนะครับ เจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายก็ดูแลไม่ทั่วถึง เราต้องดูแลตัวเองก่อนนะครับ การมีไฟฉายไว้ก็ดีนะครับ ติดบ้าน ติดรถนะครับ ใช้งานได้สะดวก ต้องไฟฉายตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ รีวิวสองตัวเลย อ่ะ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ThruNite ที เอ็น สิบสอง นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเคยเห็นในตลาดบ้านเราแล้วพักหนึ่งนะครับ เป็นไฟฉายขนาด ซับคอมแพค มันเล็กนะครับ เล็กกว่าขนาดกลางลงมาหน่อย อืม ThruNite ให้กล่องเล็กๆ หน้าตาแบบนี้นะครับ สีน้ำตาลแบบนี้มา เออ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มาดูด้านในกันว่ามีอะไรมั่งนะครับ อ่ะ มาดูด้านนอกก่อน ที เอ็น สิบสอง ตัวนี้นะครับ ดูจากสเปคแล้ว โอ้โห อลังการครับ ตัวเล็กแต่ว่าอลังการเหลือเกิน ตัวนี้นะครับ ความสว่างนั้น Max Output มากถึง หกร้อยห้า ลูเมนนะครับ ว้าว Max Runtime เปิดได้ต่อเนื่องยาวนานถึง หกร้อยเก้าสิบห้า ชั่วโมง เยอะไปหรือเปล่า ตัวนี้ครับส่องสว่างได้ไกลถึง สองร้อยห้า เมตรนะครับ แล้วก็วงของมันนั้นนะครับ ผมไม่เข้าใจตัวเลข หนึ่งเก้าห้าสามหก นี่คืออะไรนะครับ Peak Beam Intensity นี่ครับ ไม่เข้าใจว่าคืออะไร ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้กันกระแทกได้ในระดับความสูง หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ ไฟฉายที่หล่นในระยะความสูง หนึ่งจุดสอง เมตร แล้วยังทำงานได้นี่ก็โอเคแล้วครับ แต่เวลาผมทดสอบนี่ไม่ใช่ตัวเลขตัวนี้นะครับ วิดีโอนี้จะทำเป็นสอง part นะครับ part แรกผมจะแนะนำรายละเอียดของมันก่อน แล้วก็ วิดีโอที่สองจะเป็นการทดสอบนะครับ ให้สมกับที่เขา ไว้วางใจให้เอาไฟฉายเข้ามาทำเล่นนะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับกันน้ำลึก สอง เมตรครับ waterproof and sub อะไรเนี่ย mersible นะครับ บางท่านบอกเฮ้ยมันกันได้น้อยหรือเปล่า สอง เมตร ไฟฉายนะจ๊ะไม่ใช่เรือดำน้ำ จะเอากี่เมตร ประมาณนั้นนะครับ <laughs> อ่ามาลองดูด้านในกันดีกว่าสำหรับ ThruNite ที เอ็น สิบสอง นะครับ ThruNite ให้มาแบบนี้ครับ User Manual สำหรับ โมเดล ที เอ็น สิบสอง นี่นะครับ User Manual ก็ทั่วๆไปก็จะบอกรายละเอียดต่างๆของสเปค นะครับว่ามัน ความสูงความยาวความกว้างเท่าไหร่แรงดันเท่าไหร่นะครับ ไฟฉายตัวนี้เป็นแบบโหมดเดียวนะครับ ใช้หลอดของ Cree เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แอล แล้วก็ มีอายุการใช้งาน มากถึง ห้าหมื่น ชั่วโมงนะครับ ประมาณ ห้า ปีเกือบเกือบหกปีนะครับ ห้าหมื่น ชั่วโมง ใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้หรือ หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ ได้นะครับ หรือ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ ได้นะครับ ทดสอบแล้วได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็รองรับแรงดันไฟตั้งแต่ สองจุดเจ็ด ถึง แปดจุดสี่ โวลต์นะครับ บางทีเราใช้ถ่านชาร์จที่มี อายุการใช้งานยาวนานนี่ก็ใช้ถ่านชาร์จได้นะครับ แปดจุดสี่ โวลต์ เพราะว่าถ้าเราจะไปซื้อไอ้จะถ่านที่ขายตามเซเว่นนี่มันแพงครับ ก้อนหนึ่งร้อยกว่าบาทมันไม่ไหวครับ เราต้องซื้อแบบชาร์จได้นะครับ โอเค ส่วนอื่นๆก็จะบอกรายละเอียดว่ามัน สว่างเท่าไหร่ มันหนักเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้เบามากครับ หกสิบหกจุดสี่ กรัมเท่านั้นเอง อ่า มาดูตัวไฟฉายกันเลยดีกว่านะครับ เห็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกโอเคครับ มันเล็ก ทุกวันนี้เราไม่ได้ต้องการไฟฉายขนาดใหญ่ แบบนี้นะครับ เราต้องการไฟฉายตัวเล็กๆ แสงสว่างเยอะๆครับ ผมว่า ThruNite นี่มาถูกทางแล้วนะครับ ไอ้อย่างนี้ก็ไม่ไหวมันหนัก มันสว่างแต่มันก็หนักครับ เล็กๆดีกว่า ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งดุ้นนะครับ ยกเว้นคลิปตัวนี้เป็นคลิปสแตนเลสครับ สำหรับเหน็บกระเป๋ากางเกงนะครับ แข็งดี ใช้สแตนเลสทำนะครับ บางเจ้าจะใช้ วัสดุที่ไม่ค่อยดีง้างทีเดียวก็ย้วยออกมาแล้วนะครับเหน็บไปเหน็บมาก็ไม่ค่อยอยู่แต่ตรงนี้แข็งมากครับ และเป็นสแตนเลสด้วยนะครับ เป็นไฟฉาย backup ได้สบายเลยนะครับติดกระเป๋ากางเกง ใส่ในกระเป๋า สะพายของเราก็โอเคนะครับ ตัวนี้ผิวเป็น hard anodize นะครับระดับสามเลย แข็งแรงทนทานนะครับไม่เป็นรอยง่ายๆแล้วก็ ไม่ซีดเร็วนะครับตัวนี้แล้วก็มี checker เป็นลายข้าวหลามตัดให้ด้วยนะครับ ด้านข้างเซาะออกไปแล้วก็ปั๊มโลโก้ ThruNite กับ ตัวรหัสสินค้าไว้นะครับ ที เอ็น สิบสอง ตัวนี้เป็นสวิตช์กดท้ายนะครับโหมดเดียวกดท้ายครับกดติดปล่อยดับ กดติด กดอีกทีนึงดับนะครับแล้วก็ ด้านบนจะมีปีกกันกระแทกให้หน่อยนึงนะครับ แล้วก็มีห่วง เจาะเอาไว้สำหรับคล้องสายนะครับ สองด้าน โคมตัวนี้ก็จะเป็นแบบผิวเรียบนะครับ โคมผิวเรียบ เป็นโคมสเตนเลสไม่ใช่เป็นโคมอลูมิเนียมผิวเรียบๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกเลนส์โพลีคาร์บอเนต ตัวไฟฉายเนี่ยไม่ได้ให้แบตเตอรี่มานะครับเขาจะให้มาแค่ตัวไฟฉายเปล่าๆกับปลอก พลาสติก สำหรับเวลาที่เราใส่กับ แบตเตอรี่ก้อนที่ไม่ใช่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ เช่นตัวนี้เราก็จะใส่แบบนี้ครับ ไม่งั้นมันจะมันจะหลวมครับ ถ้าเราใส่เลยโดยไม่ต้องใส่ปลอกมันจะหลวมครับ เวลาใส่มันจะคอกแคกคอกแคก เขาเลยต้องให้ปลอกตัวนี้มานะครับ เป็น liner ของมันนะครับ เวลาเราใส่มันก็จะกระชับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับจะให้ตัวได้นิดหน่อย แต่ก็ดีกว่าไม่ใส่เลยครับตัวนี้แถมมาให้นะครับ แบตเตอรี่เราต้องซื้อเองนะครับ ไฟฉายก็จะแยกออกมาได้สามท่อนนะครับ ส่วนที่เป็นโคม ส่วนที่เป็นท่อไฟฉายนะครับแล้วก็สวิตช์ปิดท้ายตัวนี้นะครับ ทุกวันนี้เวลาหาไฟฉายก็ต้องเป็นหาสวิตช์ที่แบบ กดท้ายนะครับมันใช้งานได้สะดวกกว่า อืม โอเคเลยนะครับด้านในก็จะไม่ได้รมดำไว้นะครับ ขาวๆเลย น้ำหนักเบาครับเป็นสแตนเลสเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบา อ่ามาดูเมื่อเราประกอบ กับแบตเตอรี่แล้วจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่รหัส หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับอันนี้ต้องซื้อเองต่างหากนะครับ Black Tank นะครับ Made in China เหมือนกัน มาลองดูนะครับ ประกอบไฟฉายเข้าไปก่อน ตัวนี้จะมีห่วงยางโอลิงกันน้ำนะครับ มันจะให้มาแบบนี้นะครับ ประกอบไฟฉายเข้าไป เบามาก แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไปนะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไป เราจะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่กับถ่านนะครับ ผมเคยไปซื้อเจ้าแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ พอไปบอกเจ้าของร้านว่าซื้อซื้อแบตหน่อยครับ เขาจะงงๆ ผมผมขายถ่านไฟฉายครับ ไม่ไม่มีแบต ตกลงมันแบตหรือมันถ่าน ต้องไปตกลงกับเจ้าของร้านอีกทีหนึ่งนะครับ ยังงงๆกันอยู่ แต่ทุกวันนี้คงไม่งงแล้วแหละครับ เพราะว่าตลาดไฟฉายเริ่มเยอะแล้ว ใส่ฝั่งที่เป็นขั้วบวกลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ขั้วลบจะอยู่ด้านนี้ครับ ประกอบเข้าไป โหมดเดียวนะครับ กดด้านท้ายมันก็จะสว่างครับ อืม กดอีกทีหนึ่งดับ เออ ตัวเล็กนะครับ เมื่ออยู่ในมือไซส์ L แล้วนี่ โอ้ ไฟฉายเล็กไปเลยนะครับ อืม ติดบ้านติดรถได้สะดวกครับตัวนี้ เพราะว่ามันเล็กครับ คลิปเหน็บของมันก็เวลาใช้งานก็โอเคครับ ใช้ได้ดีเลย นี่นะครับ เหน็บกับกางเกงของเรา อืม เดินทางเที่ยวป่าเที่ยวเมืองพกพาได้สะดวกครับ หน้าตาไม่ได้ดูก้าวร้าวนะครับ น่ารักมาก โอเคครับ ThruNite ให้อุปกรณ์ส่วนควบมาด้วยนะครับ ซึ่งผมว่ามันโอเคเลย ก็คือซองครับ แล้วก็อุปกรณ์สำรอง อ่า อันนี้เป็นห่วงร้อยกันหล่นนะครับ เป็นแลนยาร์ดตัวนี้นะครับ มันจะมีห่วงเล็กๆมาให้หนึ่งห่วงสำหรับติดกับไฟฉายเข้าไปก่อนนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตะขอเกี่ยว อีกหนึ่งตัวนะครับ คล้องเอาไว้ลักษณะนี้ครับ ไอ้พวกนี้มีประโยชน์ครับ กันหล่น เดินทางเข้าป่าเที่ยวเขานะครับ เหน็บกางเกงบางทีอาจจะหล่นหายได้ก็คล้องคอซะเลยนะครับ แขวนไว้กับกระเป๋าเดินทางก็โอเคครับ สะพายเป้โอเคเลยนะฮะตัวนี้ เป็นพาราชูทครับ เป็นเชือกล่มมีปลอกด้านนอก มีไส้ด้านในนะครับ แล้วก็จะมีห่วงยางโอลิงให้สองวงนะครับ เป็นห่วงยางสำรอง ห่วงยางกันน้ำนะครับ สองวง แบบนี้ครับ แล้วก็ จุ๊บ สวิตช์กดท้ายนะครับ แบบเรืองแสงได้ เห็นไหมครับ มันจะเรืองแสงกลางคืนหน่อยๆ มันจะเรืองแสงนะครับ จะเขียวๆหน่อย พอมันโดนแสงแล้วมันจะสะสมแสงเอาไว้นะครับ มันจะเรืองแสงหน่อยหนึ่ง ให้มาด้วย สำหรับเป็นเปลี่ยนแทนตัวดำนี่นะครับ แต่เวลาเปลี่ยนก็ต้องมันจะมีตัวให้ถอดอยู่นะครับ เราต้องถอดด้านในออกมาก่อน แล้วก็ใช้ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ สอดลงมาจากด้านในก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เออ สวยดีเหมือนกัน แล้วก็จะมีสวิตช์สำรองครับ เป็นอะไหล่ให้ ใช้แทนตัวเดิมนะครับ เผื่อมันเสียครับ นี่นะครับ เราต้องเอาตัวนี้ออกก่อน นี่ครับ คลายออกแล้วก็เปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ เออ คุ้มค่าเลย ที เอ็น สิบสอง นะครับ ตัวนี้ บ้านเราน่าจะขายกันสัก สองพัน หน่อยๆนะครับ แต่คิดว่าตอนนี้น่าจะถูกลงไปแล้ว เพราะว่าคู่แข่งเยอะครับ อืม เป็นไฟฉายขนาดเล็กที่โอเคเลยนะครับ ตัวเล็กให้ความสว่างสูง อืม แล้วก็มีคลิปให้ด้วยนะครับ เยี่ยมเลย เอาละ อีกหนึ่งตัวครับ ที่อยากจะให้ชมกัน ซึ่งผมชอบนะ ตัวเมื่อกี้ก็ชอบนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนี่เลยครับ T สามสิบ S ว้าว ผมชอบข้อความที่เขาเขียนไว้ตรง <coughs> ด้านท้ายของกล่องนี้นะครับ เขาบอกว่าของเขาตอนนี้นี่นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเขานั้นดีที่สุดแล้วในตลาดว่างั้นนะครับ ในตลาดไฟฉายนี่ ไม่รู้ว่าเจ้าอื่นก็บอกว่าของตัวเองดีหรือเปล่า เหมือน Car of the Year แหละครับ เราไม่รู้ก็เขาหรอกว่า Car of the Year ของใครดีไม่ดี แล้วก็ใช้กันอยู่ทุกวันนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าได้รับไว้วางใจจาก มืออาชีพเลยนะครับ อืม ทั่วโลก โอ้ ใช้ไฟฉายเป็นอาชีพเลยเหรอ แล้วก็ตัวนี้จะออกมาในแนว tactical นะครับ สำหรับทหารสำหรับงาน tactical โดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นเว็บไซต์ของบริษัท ThruNite นะครับ เข้าไปเยี่ยมชมกันได้ เช็คราคา เช็คสเปค แบบรายละเอียด ทุกอย่างได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เอาละมาดูตัวนี้กัน T สามสิบ S นะครับ บ้านเราที่เห็นขายอยู่มีแค่ T สามสิบ นะครับ ยังไม่เห็น S ตัว S นี่เพิ่งมานะครับ บริษัท ThruNite บอกล่าสุดเลย เขาจะมาตีตลาดไฟฉายแนว tactical นี้นะครับ อ่า มาดูตัวนี้กันครับ สเปคบอกว่า นี่ครับ ความสว่างสูงสุดเลย หกร้อยห้าสิบ ลูเมนครับ อืม สว่างจัง ใช้งานได้นาน แปดสิบห้า ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ส่องสว่างได้ไกลถึง สองร้อยกับห้าสิบ เมตรนะครับ ไม่รู้ว่าวัดยังไง ไกลแท้ แล้วก็วงครับ พัน หมื่นห้าพัน ซี ดี ไอ ผมไม่เข้าใจตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ มัน มันวัดยังไงไม่เข้าใจได้ กันหล่นที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ กันกระแทกที่ความสูง หนึ่งจุดสอง เมตรนี่ ไฟฉายยังทำงานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยว part ที่สองผมจะทำให้ดูว่ามันยังใช้งานได้ไหมนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ลึก หนึ่งจุดสอง เมตร อย่างที่บอกไปมันไม่ใช่เรือดำน้ำ จะให้มันลึกเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะ <laughs> ทำไมมันกันได้ตื้นจัง ไม่ใช่เรือดำน้ำ นี่เลยด้านในครับ สวยเลย ThruNite ตัวนี้ครับ ให้ไฟฉายมาหนึ่งตัว User Manual มาหนึ่งแผ่นเหมือนเดิมนะครับ หลักๆก็อย่างที่บอกไป บอกว่าอันไหนทำอะไรนะครับ ถ้าใส่แบตเตอรี่ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ ก็จะต้องใส่สองก้อนนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก็หนึ่งก้อน ไฟฉายแยกได้สามชิ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม อืม แล้วก็แถม ซองครับ ตัดจากผ้าคอดูล่าไนลอน แล้วก็ตีโลโก้ ThruNite เย็บมาให้ด้วยเลยนะครับ สวยเลย ตรงนี้ก็เป็นเวลโก้แปะนะครับ ด้านในแถมห่วง lanyard นะครับ กันหล่นมาให้ด้วย เหมือนกับตัวน้องมันเมื่อกี้นี้นะครับ งานโอเคนะครับ เป็นเชือกพาราชูท ด้านนอกเป็นปลอก ด้านในมีไส้ด้วยนะครับ น่าจะแข็งแรงทนทาน แล้วก็จะมีห่วง เอาไว้ติดกับไฟฉายอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ มันจะมีรูเล็กๆให้เราสอดตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ ปุ๊บ นะแล้วก็คล้องไว้นะครับ ตัวไฟฉายก็เหมือนเดิมครับ เป็นอลูมิเนียมครับ เป็นอลูมิเนียมเกรดที่ใช้ทำอากาศยานนะครับ ทุกบริษัทของไฟฉายจะชอบพูดอย่างนี้นะครับ ตกลงนี่เป็น เวลาเขาจะเอาอลูมิเนียมมาทำเครื่องบินนี่เขาจะต้องอย่างดีใช่ไหม ก็นั่นแหละครับ เขาถึงเอาอลูมิเนียมเกรดโน้นมาทำเลยนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมเป็นหม้อข้าวอย่างบ้านเรานะครับ เอาละ ตัวไฟฉายก็จะทำแบบ hard anodize นะครับ ทำผิว hard anodize anodize นะครับ ระดับสาม จะแข็งแรงกว่าระดับสองประมาณสามร้อยเท่าว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายก็จะแกะ checker กันลื่นเอาไว้นะครับ เราจะรู้ว่ามันกันลื่นได้ดีก็ตอนฝนตกเปียกน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะไม่ลื่นครับ โอเคเลย ส่วนนี้เป็นส่วนของโคมนะครับ ฝาปิดด้านหน้ามันก็จะเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีเลนส์ เคลือบแสงกันแสงสะท้อนนะครับ เป็นเลนส์โพลีคาร์บอเนตกันแสงสะท้อน ขอบนี่อย่างหนาเลยนะครับ และก็โคมด้านในเป็นโคมผิวเรียบนะครับ เงาแวบเลย นี่นะครับ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน อืม ต้องเอาอลูมิเนียมทำนะครับ ไม่งั้นมันละลายครับ มันร้อนครับ ความสว่างขนาดนี้นี่ เอาอย่างอื่นทำนี่เรียบร้อยครับ ปิดเข้าไป เวลาขันก็ต้องขันให้มันแน่นนะครับ ไม่งั้นน้ำจะเข้าได้ เดี๋ยวหลอดจะมีปัญหาได้นะครับ โอเค โคมก็โอ้หน้าตาใหญ่ดีเหมือนกันนะครับ น่าจะกว้างดี ตัวนี้ก็ ไม่ <coughs> ได้แถมฐานมาด้วยนะครับ ให้ปลอกมาเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าไม่มีปลอกมันจะรวมอย่างที่บอกไปนะครับ ที่ผมชอบเลยเนี่ย ตัวนี้เป็นห้าโหมดนะครับ จะมีโหมดสว่าง โหมดกลางๆ โหมดหรี่ และก็โหมดกระพริบ กระพริบก็จะเป็นกระพริบแบบสองสเต็ปนะครับ เดิมเนี่ยผมไม่ชอบไฟฉายที่มีหลายโหมดนะครับ ในงานยุทธวิธีเนี่ยมันยุ่งยากในการใช้งานนะครับ แต่ตัวนี้ อืมทำให้ผมต้องคิดใหม่ครับ เพราะว่ามันจะมีหน่วยความจำของมันเลย คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ มันจะจำว่าเราตั้งโหมดไหนไว้ มันก็จะทำงานในโหมดนั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปิดเปิดปกติครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าจะเอาแบบไหนนะครับ จะเอายังไงประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้นะ <laughs> อ่ามาลองดูนะครับ ประกอบไฟฉายเข้าไปก่อน จะเอายังไง คุณชอบแบบไหน คุณตั้งผมมาเลยประมาณนั้นนะครับ เอาละใส่ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ของเราเข้าไปนะครับ หนึ่งก้อน เอาทางบวกเข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ปิดสวิตช์เข้าไป เอาละมาดูว่ามันทำงานยังไงมั่ง อย่างที่บอกไปตัวนี้มีห้าโหมดครับ แล้วก็มีความจำให้มาหนึ่งตัว มาดูว่าใช้งานยังไงนะครับ อันนี้คือโหมดที่หนึ่งครับ สว่างสุดเลย โหมดที่สองครับ จะเป็นแบบหรี่นะครับ โดยการกดตัวนี้นะครับ โหมดที่หนึ่งครับ สว่างสุด กระพริบครับ กระพริบก็จะมีสองสเต็ป กดอีกต่อไปก็จะเป็นหรี่ครับ แล้วก็จะกลางกลาง แล้วก็จะวนมาสว่างนะครับ โดยการกดที่ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเลือกโหมดนั่นเอง ส่วนตัวนี้ก็ปิดเปิดตามปกติเลยครับ เช่นเราจะตั้งโหมดสว่างสุดเอาไว้นะครับ โอเค เมื่อเราตั้งเสร็จแล้ว เราก็ใช้งานปกติครับ กดเมื่อไหร่ก็สว่าง แรงสุดเมื่อนั้นนะครับ โดยไม่เปลี่ยนโหมดให้ สว่างสุดตลอดเวลานะครับ ตัวนี้นะครับ พอเรากดสว่างสุดปุ๊บ เราอยากจะเปลี่ยนโหมด คราวนี้ก็เลือกที่ตัวนี้นะครับ เออ ดีเหมือนกัน เพราะว่าบางเจ้าเนี่ย ตัวนี้ตัวเดียวคุมทุกอย่างครับ เวลากดสว่าง กดอีกทีแทนที่จะดับมันจะวนครับ มันทำให้เราเสียโอกาสในการทำงานนะครับ แต่ตัวนี้มันย้ายมาอยู่นี่ครับ ตัวเลือกโหมดจะอยู่ตรงนี้ครับ และมันตั้งได้ด้วย เช่นผมจะตั้งหรี่นะครับ มาลองดู หรี่ตัวนี้นะครับ อันนี้หรี่สุด ปิดนะครับ เปิดอีกทีก็จะหรี่เหมือนเดิมครับ เออ ไม่งงแล้วคราวนี้เยี่ยมเลย โหมดหรี่นะครับ เวลาทำงานเป็นเจ้าที่ก็ตรวจบัตรประชาชนนะครับ ถ้าเราใช้โหมดอื่นเนี่ยมันแยงตาครับ ไม่อ่านไม่ออก ถ้าใช้โหมดหรี่มันก็จะโอเคครับ อืม เห็นไหมครับ ถ้าเราไปใช้โหมดสว่างหรือโหมดกระพริบเนี่ย โอ้โห อ่านไม่รู้เรื่องครับ เมา อันนี้สว่างสุดนี่อ่านไม่ออกครับ ไปแล้วตัวหนังสือ หรือไปเจอโหมดนี้นี่เมาทั้งคนให้ให้ดูคนดูครับ ดังนั้น ThruNite เขาถึงออกแบบมาได้ชาญฉลาดไงครับ เออ ผมถึงชอบนะ นี่นะครับ ทำให้เกิดแนวความคิดใหม่เกี่ยวกับไฟฉายห้าโหมดไปเลยนะครับ แค่สวิตช์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สรุปว่าชอบเลย อืม ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ทำงานตามปกติ ตัวนี้เป็นตัวเลือกโหมดนะครับ อยู่คนละที่กัน เออ จบเลย เยี่ยมมากครับ เอาละ เขาแถมคลิปมาด้วยนะครับ หนึ่งตัว เป็นคลิปสแตนเลสนะครับ หนึ่งตัว อ่า อยู่ในนี้นะครับ สำหรับเหน็บกับเข็มขัดนะครับ เป็นคลิปสแตนเลส พับมาอย่างดีแล้วก็เป็นสแตนเลสนะครับ เวลาใส่ใส่ยังไง เวลาใส่ก็เอาห่วงยางออกก่อนนะครับ ห่วงยางก็เป็นยางนิ่มๆนะครับ ดึงออกมา แล้วก็หมุนเอาเจ้าตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวใส่คลิปเข้าไปก่อน เวลาใส่ก็ดันลงไปครับ จะใส่ยากหน่อย มันแข็ง แต่ก็ไม่ถึงกับใส่ไม่ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่เจ้าห่วงนี้เข้าไปเป็นห่วงอลูมิเนียมนะครับ เป็นเกลียวขันเข้าไป เขาถึงเรียกว่าไฟฉายแบบทางยุทธวิธีนะครับ แล้วก็ใส่ห่วงยางกันน้ำลงไป แล้วก็ปิดฝาเข้าไปนะครับ โอเค เวลาเหน็บกับกางเกงก็จะประมาณนี้ครับ ปึ๊บ สวยไปอีกแบบหนึ่ง ใช้งานก็ดึงขึ้นมาเฉยๆ อืม เยี่ยมเลยครับตัวนี้ แล้วก็ สำหรับซองมันนี่ผมว่าโอเคเลยนะครับ ผ้าอย่างดีเลย ใส่เข้าไปก็จะประมาณนี้ครับ กระชับพอดีพอดี แล้วก็ติดเข้าไป พอดีเลยครับ บางรุ่นก็จะซื้อแล้วแถม แต่แถมมาก็ไม่ได้ตรงกับรุ่นครับ ใส่ก็ ปิดแล้วฝาเลยมาอย่างนี้ก็มีนะครับ ผุบลงมาถึงนี่ก็มี แต่ตัวนี้เขาทำมาเป็นรุ่นๆเลยนะครับ อืม เยี่ยมเลยครับ ด้านหลังก็ร้อยเข็มขัดได้นะครับ ถ้าร้อยเข็มขัดก็จะมีอีก ห่วงหนึ่งนะครับ ห่วงในนี่ร้อยกับเข็มขัดก็ไปเลย แต่ตรงนี้ก็แบบปลดเร็วก็ใช้ตรงนี้นะครับ เราสามารถร้อยแบบนี้ก็ได้นะครับ สอดนี่เข้าไปแล้วก็แปะตรงนี้ลงมานะครับ ได้เหมือนกัน นะครับ เออ แล้วแต่ชอบนะครับ ใหญ่พอที่จะใส่กับเข็มขัดสนาม เข็มขัดรอบเอวตำรวจได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ก็มีเป๊กให้ด้วยหนึ่งตัว อืม สำหรับวงตัวนี้นะครับ เอาไว้คีบจับนะครับ แบบนี้ครับ เวลาใช้งานประกอบปืนพกนะครับ เราก็จะใช้แบบนี้ครับ มันจะมีท่าการฝึกอยู่นะครับ ท่านคงได้เคยดูที่ผมทำให้ไปแล้ว นี่ครับ จับแล้วก็ใช้อุ้งมือตรงนี้กดแทนนะครับ อืม แล้วก็คีบจับนะครับ ประกอบกัน ลักษณะนี้นะครับ กันลื่นลงมาแล้วหลังเพราะงั้นเถอะนะครับ ตัวนี้ เออ ใช้ได้เลย และเขาก็ยังแถมห่วงยางโอริงมาให้อีกสองวงนะครับ ให้เยอะจริงๆ เยี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ชอบ T สามสิบเอ็ด สา T สามสิบ S นะครับ เหมาะกับไฟฉายทางยุทธวิธีนะครับ เขาให้ห่วงยางมาสองห่วง แล้วก็ให้ซองมาหนึ่งซอง ให้สายคล้องมาอีกหนึ่งนะครับ แต่แบตเตอรี่ต้องซื้อเอง นี่นะครับ ขนาดกลางๆครับ ความสว่างสูงมาก เหมาะกับงานตำรวจ เหมาะกับงานทหาร เจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมาย รปภ และก็เหมาะกับประชาชนทั่วๆไปที่จะพกพานะครับ หน้าตาไม่ก้าวร้าวรุนแรง ไม่มีเขี้ยวมีเงี่ยงจนเกินสมควร พกพาไปไหนก็พอดูได้ครับ บางทีถ้าเราไปใส่เขี้ยวยาวๆแล้วมันจะน่ากลัวครับ ถ้ามีเล็กๆก็โอเคพอได้ในระดับหนึ่งครับ วัสดุแข็งแรงทนทาน ส่วนอีกตัวหนึ่งก็น้องเล็กครับ เมื่อเทียบกันแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น subcompact เลย เหน็บกระเป๋ากางเกงก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ความสว่างตัวนี้จะกินขาดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะนิดนึงตามสเปคของเขานะครับ โหมดเดียว สว่างประมาณนี้นะครับ ดูพี่มันครับ บึ้มเลย เออ ราคาไม่ทราบ ต้องเช็คกับเว็บไซต์เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อืม หวังว่าคงจะชอบนะครับ ยังไงก็ลองลอง search ดูในเว็บไซต์ของ ThruNite นะครับ สองโมเดลนี้แนะนำกันเอาไว้นะครับ T N สิบสอง กับ T สามสิบ S นะครับ ThruNite ดอท คอม นะครับ ลองเช็คกันได้ ขอบคุณคุณคริสตัลจากบริษัท ThruNite ที่ให้ไฟฉายมารีวิวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ มีโอกาสจะทดสอบ part สองให้ดูนะครับ การกันน้ำการหล่นกระแทกนะครับ แล้วก็การยิงประกอบถ้ามีโอกาสมีเวลานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ